อัปเดตโปรโมชั่นรัวๆที่หน้าร้านสาขา2ครับผม ต้องขอสวัสดี พี่น้องมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับผม พี่น้อง FC ทั่วประเทศและ FC ทั่วโลกนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ มาอัปเดตที่สาขา2นะครับผม ร้านตีมีตัง แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเพิ่งคลอดใหม่ สดๆร้อนๆเลย สำหรับคันนี้ เป็นรถใหญ่นะครับคูโบต้า M7040 นะครับผม ผิวปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับผมเก็บรั่วซึมทุกจุด เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับทำสีให้ใหม่เปลี่ยนยางใหม่4เส้น นะครับสำหรับคันนี้ มาในราคาโปรโมชั่นสุดเร้าใจนะครับผมในราคาย่อมเยาครับ จากปกติจะขายอยู่ 450,000 บาทนะครับผม ลดโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นะครับ รีบจองวันนี้ลดราคาพิเศษให้ไปเพียง ลดเหลือเพียง 420,000 บาทนะครับ ตอนนั้นยังไม่พอนะครับของแถมอีก5รายการนะครับผมสำหรับคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง แล้วก็ โรตารี่นะครับ 420,000 บาท แถมส่งฟรีไม่เกิน300 กิโลเมตรนะครับผม แถมยังมีของแถมเป็นน้ำอัดลม1ลังนะครับ เบียร์1ลังน้ำเปล่า10แพ็ค ข้าวสาร1กระสอบ แล้วก็ มี มะม่วงที่อยู่ที่สวนนะครับออกเยอะเลยตอนนี้แถมไปอีก1กระสอบใหญ่นะครับ สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 0840483799 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ครับ 0991641255 นะครับผมรับแลกเปลี่ยนรับรีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็มาดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านตีมีตัง แทรกเตอร์นะครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านศรีชวานะครับตำบลผาไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศ หนองกี่นะครับผม ห่างตัวอำเภอประมาณ9กิโลเมตรนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา รถขนาดใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นรถขนาด70แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับผม สำหรับท่านใดกำลังมองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ1คัน คันนี้คูโบต้า M7040 ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป สนใจยังไงก็เข้ามาทดสอบระบบมาทดลองขับได้ที่หน้าร้านนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ ถูกใจค่อยเอาไปใช้งานนะครับผมสำหรับคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นด้วย อีกคันหนึ่งครับรถเล็กในราคาเบาๆในราคาย่อมเยาครับผม สำหรับคันนี้เป็น รถคูโบต้า L 2402 DT นะครับผมขนาด 24 แรงม้าเครื่องยนต์ 3 สูบครับ เป็นรถเก่านอกนะครับสำหรับคันนี้ มาอุปกรณ์ตัวเปล่าครับ สวยเดิมครับคันนี้ มาในราคา 45,000 บาท ตัวนี้เป็นรถตัวเปล่านะครับผมขนาด 24 แรงม้าครับพร้อมใช้งานครับ รถไถนั่งขับในราคารถไถเดินตามนะครับสำหรับคันนี้ ท่านใดเอาไปไว้ใช้ในไร่ในสวนไว้ไถนาก็ได้ครับ สบายกว่ารถไถเดินตามเยอะครับ 45,000 บาท ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับผมสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ครับ หรือว่าท่านใดต้องการแลกเปลี่ยนแล้วต้องการตีเทิร์น โทรมาปรึกษากันได้ครับผม 0803839789 0840483799 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ครับ 0991641255 นะครับผม สำหรับคันนี้ดูรอบๆคันกันครับ L 2402 DT นะครับพอ PTO ใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวนี้ เป็นรถเก่าญี่ปุ่น แล้วก็อีกคันหนึ่ง นะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย ตัวนี้จะเป็นอิเซกิขนาด 25 แรงนะครับ เป็น TS 2501 นะครับ ขนาด 25 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็มาในราคา ย่อมเยาครับ ตัวนี้ก็เอาเป็นราคาเดียวกัน นะ เครื่องเกียร์ดีเลยตัวนี้ ไฮดรอลิกดีใช้งานได้ปกติ เพียง 45,000 บาทนะครับ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับผมสนใจยังไงก็กิ้งก้างหากันได้ครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับโทรปรึกษาได้นะครับรับแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ก็ดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดบริษัทตีมีตังแท็กเตอร์จำกัด ร้านตีมีตังวัสดุอะไหล่ยนต์ บริษัทพิทักษ์บุรีรัมย์จำกัดนะครับผมทั้ง 4 สาขายินดีให้บริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอกราบขอบคุณมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับที่ให้การอุปการะคุณสินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ